สวัสดีครับผม มื้อนี้สิต้มส้มปลาค่อครับผม ต้มส้มปลาค่อน้อย นี่ครับ ปลาค่อน้อยห้าโต สวัสดีครับ มาครับ มากินต้มส้มปลาค่อน้อย ข้าวแลงนำกันครับ มีไข่มดแดงอยู่เด้ ในการนี้ครับ เดี๋ยวผมสิก้อยดอก บ่มาใส่ต้มส้มปลาใส่ไข่มดแดงนะ เพียงเพราะว่ามีส้มมะขามแล้วครับผม ให้ส้มมะขาม นี่เลยครับผม ต้มส้มปลาค่อน้อยห้าโต นี่ครับ ไข่มดแดงครับผม นี่ฮอดแม่เป้งอะเด้ ก้อยไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดง ใส่ปลาแดกซ้อนครับผม ใส่หลายบ่ได้มันสิเค็ม ชูรสครับ เนี่ย ได้ครับผม ต้องใส่พริกผงข้าวคั่วหน่อยครับ ต้มส้มปลา โอ้ มาเลยครับเด้อ สุดยอดไปเลย มาครับ ข้าวแลงข้าวตอนค่ำนำกันครับผม ก้อยไข่มดแดง กับตำถั่วพร้อมครับผม ครับ มา ก้อยไข่มดแดง เพิ่งได้กินครับ ของปีนี้ ครั้งแรกของปีนี้ คักอยู่ เอาสิงโต อร่อยครับผม ก้อยไข่มดแดงแล้วได้การครับผม เอา ส้มได้การครับผม ต้มส้มปลา ก้อยไข่มดแดงมันดีครับผม กินครั้งแรกก็ต้องคำโตๆหน่อยครับผม แซ่บ อ้าว บิ๊กสิงโต แซ่บสุดคือก้อยไข่มดแดงครับผม เอาดิก คักอยู่ นี่เนาะ คำโตๆ เลยครับผม ครับ ครับ ครับผม แซ่บ อีตะเว็นตกดีแล้วครับผม พายุมันเพาะเห็นหุงยังไง พอดี ไฟออกนะครับ เดือนกำลังขึ้น อร่อยไหมครับ นี่ครับผม มันคลุกน้ำต้ม สิงโตและดุกดิกครับผม ใหญ่ก็จะส่ำดุกดิกเลยอะ สิงโต แต่ว่าเห่าเก่งๆ ครับผม ได้การอยู่เด้ นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ข้าวแลงอิ่มแล้ว จักหน่อยก็ไปหาอาบน้ำนอนครับผม นี่แหละครับ วิถีนอนไฮ่นอนนา อยู่กับหมาน้อยสองตัว นะครับ เอาไปติดตามเรื่อยๆ นะครับผม กับ YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกอย่างแล้วครับผม นี่แหละ เดือนกำลังสิเต็มดวง ใช่จะเป็นมื้ออื่นวันพระวันศีลวันอันนี้แหละครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาเดือนแจ้ง สวัสดีครับ